สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ วันนี้การ์ดรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ซึ่งพี่น้องรับเชิญในวันนี้เป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ที่เขารักพระเจ้าคนหนึ่งและเขาก็มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าด้วยนะคะ ขอกดไลค์เข้ามารัวๆเลยค่ะ ขอต้อนรับน้องรุ้งค่ะ สวัสดีค่ะน้องรุ้ง
สวัสดีค่ะ
ขอน้องรุ้งแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ้งค่ะ นางสาวเปมิกาบุญชูสกุลยิ่งค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี สายศิลป์ภาษาค่ะ
ภาษาอะไรคะ
ภาษาจีนค่ะ
โอเคน้องรุ้งเป็นลูกใครคะ
ดูมารีค่ะ
ลูกแม่ลีนะคะแม่ลีเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีพี่น้องหน่อยค่ะ <laughs> โอเค นะคะแล้วน้องรุ้งอ่ะรับเชื่อพระเจ้ามากี่ปีแล้วคะ
4 ปีค่ะ
4 ปีก็ตั้งแต่ม.2 สิเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่จบม.6 นี่ก็คือ4ปีแล้วแล้วใครเป็นคนประกาศหนูมารับเชื่อ
ป้าพีกับป้าเจี๊ยบค่ะ ที่เป็นเพื่อนของพ่อค่ะ
โอเคแล้ว ก่อนมารับเชื่อตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตก็ แบบเฉยๆอะค่ะ เดินนำชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ แบบไม่มีแบบอะไรดี แบบเสียใจก็เสียใจคนเดียว ร้องไห้ก็ร้องไห้คนเดียว ดีใจก็ดีใจคนเดียวค่ะ
ค่ะ
ชีวิตแบบ ไม่ค่อยดีค่ะ
ค่ะก็คือโดดเดี่ยวไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของนิสัยใจคอเป็นยังไงตอนนั้นก่อนมาเชื่อพระเจ้า
นิสัยใจคอตอนนั้นเป็นเด็กไม่ดีค่ะ ชอบเถียงพ่อเถียงแม่ค่ะ แบบคำพูดแบบไม่ดีค่ะ แบบอารมณ์ตัวเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เก็บตัวค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าติดเกมด้วยค่ะ เพราะว่าเราเล่นแต่เกมอย่างนี้แม่ก็บอกว่าเออมาเล่นเกมตลอดเลยทำไมไม่พักมากอะไรประมาณมากค่ะ
โอเคแล้วกระทบการเรียนไหมอ่ะ
กระทบค่ะ กระทบด้านการเรียน กระทบด้านแบบความสัมพันธ์ครอบครัวเลยค่ะ
แล้วผลการเรียนเป็นไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นผลการเรียนแย่เลยค่ะ แต่แบบว่า แบบสอบก็ติดศูนย์บางทีก็ไม่ผ่านเนี่ยค่ะ ต้องมาตามแก้ค่ะ แล้วทำให้แม่เป็นทุกข์เลยค่ะ
ค่ะเห็นเล่าให้ฟังว่าติดศูนย์หลายวิชาเลยนะตอนนั้นนะคะแล้วก็อันนั้นคือใน part ก่อนที่จะมารับเชื่อแล้วคนที่ประกาศก็คือ
ใช่ค่ะ
ป้าพีแล้วก็ป้าเจี๊ยบซึ่งเป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพของเรานั่นเองนะคะแล้วก็คือ
ป้าพีกับป้าเจี๊ยบ
มีขั้นตอนในการมารู้จักกับพระเจ้ายังไงอะพอเจอสองป้านี้ประกาศ
ตอนแรกป้าเจี๊ยบให้ไปโบสถ์ที่หนึ่งค่ะ แบบว่าเป็นวันคริสต์มาสค่ะ
ค่ะ
ไปร่วมกิจกรรมกับที่โบสถ์ค่ะ ที่นั้นแล้วก็กลับมาบ้านก็รู้สึกว่าเออเราแค่ไปกิจกรรมสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ค่อยแตะใจเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ก็ป้าพีค่ะชวนมาโบสถ์ร่วมนิมิตค่ะ เป็นวันตอนนั้นเป็นวันศุกร์อธิษฐานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะนมัสการแล้วก็มีโอกาสที่จะอธิษฐานค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะรับเชื่อค่ะ
ก็โอเคก็ในวันที่มาอธิษฐานนมัสการแม่กับหนูได้มีโอกาสได้อธิษฐานอะไรไหมคะ
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อธิษฐานค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เชื่อแบบสุดใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนสุดท้ายก็คืออาจารย์อินนะคะได้ทาบเชิญว่าอยากจะรับเชื่อไหมก็เลยตัดสินใจรับเชื่อเพราะว่าอะไร
ตามแม่ค่ะ
ตามแม่โอ้โห ต้องขอบคุณพี่ลีนะคะเป็นแม่ที่ตัดสินใจถูกค่ะเลือกถูกแล้วลูกเลือกตามด้วย
ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ตัดสินใจรับเชื่อแล้วพอเชื่อในวันนั้นแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตดีกว่าก่อนมากเลยค่ะ
เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะแล้วถ้าก่อนที่จะดีขึ้นอ่ะตอนนั้นอ่ะความเชื่อหนูเริ่มเกิดยังไงเพราะตอนแรกวันที่รับเชื่อหนูรู้สึกว่าก็รับเชื่อไปเฉยๆแล้วหนูมาความเชื่อเกิดตอนไหนอ่ะ
ความเชื่อเกิดมาตอนที่ ตอนรู้สึกว่าพ่อป่วยค่ะแล้วก็
อืม
มีอาจารย์ที่โบสถ์อะค่ะไปแบบวางมืออธิษฐานให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พ่อเริ่มดีขึ้นค่ะจากอาการป่วยที่เป็นอยู่ค่ะ
ค่ะ พ่อเป็นอะไรคะตอนนั้น
พ่อเป็นเส้นเลือดในสมองแตกค่ะนอนติดเตียงเลยค่ะ
โอ้อาการหนัก ค่ะ เป็นอาการหนักเลยก็อธิษฐานแล้วตอนนั้นสภาวะใจของหนูกับแม่และพ่อเป็นยังไงบ้างอะ
แต่ ตอนนั้นหนูแบบหดหู่อะค่ะแบบว่าแบบขาดพ่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้ว
โอเคแล้วตอนนั้นอะความเชื่อก็คือเริ่มเกิดตอนนั้นในขณะที่มีปัญหา
เกิดตอนที่แบบ พ่อเริ่มดีขึ้นจากการที่ พวกอาจารย์ไปวางมือรักษาค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็พอมีความเชื่อเกิดขึ้นแล้วพ่อก็เริ่มดีขึ้นแล้วไปยังไงต่อคะ
พ่อเริ่มดีขึ้นเรารู้สึกว่าพระเจ้าอ่ะมีแบบมีจริงอย่างเงี้ยพระเจ้าแบบประทานพรให้เราแบบทุกๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็แม้ว่าอาการเจ็บป่วยของพ่อก็คือดีขึ้นได้มีโอกาสที่ชีวิตได้ยื้อขึ้นมาแล้วมีเวลาได้พูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วที่สุดแล้วก็คือพ่อก็คือจากไปแต่ในการจากไปเนี้ยหนูทำใจได้ยังไงบ้างคะ
ก็หนูพยายามแบบใจแข็งอะค่ะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพ่อเนี่ยแต่เรามีพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะดูแลแบบแม่แล้วก็หนูค่ะ
โอเค ขอบคุณพระเจ้านะคะก็โอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพ่อที่เป็นมนุษย์แล้วแต่เมื่อเรามาเชื่อในทางของพระเจ้าพระเจ้าก็เยียวยา
ค่ะ
ลูกของพระองค์และพระเจ้าก็มีบทบาทแห่งการเป็นพระบิดาเป็นพ่อของเราอีกองค์หนึ่งทำให้น้องแล้วก็พี่ลีมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะคะโอ้โหสตรองมากจริงๆเป็น single mom นะคะตอนนี้ค่ะแล้วก็ พอมีความเชื่อเกิดขึ้นแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอีกคะ
อัน
ในใกล้ตัวก่อน
เอาใกล้ตัวก่อนตัวเองหนูก็เป็นคนที่แบบอารมณ์แบบใจเย็นขึ้นอย่างนี้อารมณ์ไม่แบบฉุนเฉียวแล้วก็พยายามที่จะพูดดีๆอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบใจเย็นอย่างนี้แล้วก็แบบ เป็นคนที่ แต่ก่อนที่แบบไม่ได้เชื่อพระเจ้านี้หนูแบบ เพื่อนนี่คือแบบเข้าใกล้หนูไม่ได้เลยอะหนูแบบเป็นคนที่แบบแข็งก้าวมากเพื่อนจะไม่กล้าคบอะค่ะแต่ว่าหลังมานี้ก็คือแบบว่าเราแบบพยายามสร้างความสัมพันธ์อย่างนี้พยายามแบบพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็พยายามที่จะแบบ
อืม
คุยเล่นแบบว่าไม่อารมณ์ฉุนไม่ใช้อารมณ์ของตัวเองอย่างนี้พอแบบเข้าใจเพื่อนมากขึ้นนะคะทำให้เพื่อนแบบรักเรามากขึ้นแล้วก็วางใจเรามากขึ้นค่ะ
อืม อาเมนก็เหมือนตัดไปตอนที่ว่าตอนที่น้องมาบอกว่าซ้อมดนตรีอะไรเนาะก็มีสายสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วด้วยการฟังคำเทศน์พระวจนะอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงในด้านนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องลักษณะนิสัยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วมีอะไรเปลี่ยนอีกคะ
ก็ด้านการเรียนค่ะพระเจ้าเปลี่ยน
ค่ะเป็นยังไง
การเรียนจากเมื่อก่อนที่เกรดตกต่ำติดศูนย์ติดรอติดทุกอย่างเลยกลายเป็นคนที่มีการเรียนผลการเรียนที่ดีขึ้นเพราะว่าพระเจ้าประทานสติปัญญาประทานความขยัน ประทานความอดทนแล้วก็ ความรับผิดชอบค่ะ
เอเมนแล้วก็ปัจจุบันก็สำเร็จการศึกษาม.6 แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะได้รางวัลอะไรคะ
เป็นเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ
โอ้สุดยอดเก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอตบมือกันเข้ามาเลยนะคะสติ๊กเกอร์กดกันเข้ามารัวๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะนักศึกษาที่จะเตรียมเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พ่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรื่องของการเรียนประสบความสำเร็จถึงเกียรตินิยมอันดับ2เลยเห็นว่าได้โล่ด้วยใช่ไหมคะโอ้เป็น
ใช่ค่ะ
รางวัลเกียรติยศของครอบครัวแล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยนะคะแล้วก็มีพระพรอะไรที่อยากขอบคุณพระเจ้าอีก
พระพรเรื่องบ้านค่ะบ้านที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะได้มาจากพระเจ้าล้วนๆค่ะ
ค่ะ
โดยการที่แม่นะคะไปแบบอยากจะได้บ้านที่ราคาถูกแล้วก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยได้ค่ะจึงแบบแม่ก็ไปหาว่าจะเข้าซอยนี้จะไปลาดพร้าวนี้ไปอันนี้อันนี้ก็พยายามที่จะหาค่ะอยากแบบให้ใกล้โบสถ์แบบไปมาสะดวกอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนแรกอะแม่หาไม่เจอค่ะแม่แบบว่าไม่ตรงสเปคบ้างอย่างเงี้ยค่ะไกลโบสถ์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาได้ตอนหลังจากวันอาทิตย์ค่ะแม่ไปอธิษฐานแล้วก็ พอตอนเย็นมาก็พยายามไปเดินดูเข้าไปในซอยของลาดพร้าวที่อยู่ปัจจุบันนะคะแล้วก็ไปเจอตึกอาคารพาณิชย์ค่ะสามารถเปิดเป็นร้านเสริมสวยได้ตอนแรกกับแม่ไม่เจอค่ะแม่ก็เลยไปถามคนแถวนั้นว่ามีห้องว่างไหมเพราะว่าจะเปิดร้านเสริมสวยค่ะแล้วพอดีก็มีป้าคนหนึ่งบอกว่า อยู่ตรงเนี้ยเขากำลังย้ายออกพอดีอยู่ตรงประมาณตึก A ค่ะแล้วแม่บอกว่าแม่ก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปถามว่า จะย้ายใช่ไหมขอเช่าต่อได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เคยไปเยี่ยมห้องน้องแล้วที่บ้านน้องกว้างมากกว้างกว่าเดิมด้วยเนาะก็คือพระเจ้าตอบคำอธิษฐานในเรื่องการหาที่อยู่อาศัยได้ใหม่ตอบโจทย์หนึ่งก็คืออธิษฐานขอไปว่าเป็นสถานที่ที่สามารถประกอบอาชีพเป็นร้านเสริมสวยได้แล้วก็ลูกค้าเดิมไม่หายไปไหนยังกลับมาได้ก็แล้วก็ขอให้ไม่ไกลโบสถ์ก็อยู่ใกล้ๆตรงลาดพร้าวที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ 112ค่ะ
แวะกันเข้าไปได้นะคะใช้บริการได้เลยซึ่งดิฉันเคยไปใช้บริการมาแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการมาโบสถ์แล้วก็ใกล้โบสถ์ได้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วค่าเช่าถูกลงตอบถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
3-4 คำอธิษฐานที่ได้ขอไปเลยเนาะเมื่อใจเราแสวงหาพระเจ้ายึดพระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งว่าเราอยากอยู่ใกล้โบสถ์เพื่อที่จะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคในการเดินทางที่จะมาใกล้ชิดพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จัดเตรียมสถานที่ให้แล้วก็กว้างใหญ่กว่าเดิมขอบคุณพระเจ้านะคะเนี่ยพระพรที่เห็นชัดเจนเลย
ค่ะ
แล้วก็การอวยพรไปแล้วแล้วก็อยากถามว่าในด้านการรับใช้ปัจจุบันน้องรับใช้ในด้านไหนอยู่คะ
รับใช้ปัจจุบันเป็นการรับใช้ด้านการเล่นดนตรีค่ะก็คือมาเล่นดนตรีทั้งวันพุธ
ค่ะ
midweek วันศุกร์อธิษฐานแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะเล่นเป็นนักดนตรีด้านไหนคะ
เล่นเบสค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หนูเล่นเบสเป็นไหม
เราก่อนหน้านี้ดนตรีไม่ได้เลยค่ะไม่ชอบเลยค่ะ
ไม่ชอบไม่มีดนตรีในหัวใจเลยเพราะว่าเก็บตัวไม่เอาอะไรเรื่องพวกนี้ไม่สุนทรีเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะตอนนั้นก็ติดเกม
แล้ว อะไรทำให้หนูอยากจะมารับใช้และอยากเล่นดนตรี
อยากตอบแทนพระคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าแบบทรงเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับชีวิตหนูแล้วก็ชีวิตของแม่ค่ะ
ค่ะซึ้งมากจริงๆนะคะเป็นคนที่กตัญญูตอบแทนพระคุณพระเจ้านะคะเพราะความรักที่พระเจ้ามีต่อเราทำให้หนูอยากแสดงความรักด้วยการรับใช้ด้วยการเล่นดนตรีแล้วนอกจากเล่นดนตรีแล้วอะไรอีกต่อคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเป็นต้นเสียงค่ะแล้วก็เป็นผู้นำนมัสการค่ะ
โอเคก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานที่ประทานให้กับน้องนะคะเสียงเพราะเสียงใสมาจากพระองค์เลยแล้วก็ในการเรียนการสอนอะไรพวกนี้ก็จะได้รับการเสริมสร้างจาก คุณครูแล้วก็ทีมผู้รับใช้ที่นี่เอ๊ะใครสอนดนตรีหนูเนาะ
ใช่ค่ะ มีพี่เมมฟิสพี่เต้แล้วก็พี่แนนค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะโค้ชทั้ง3ท่านเป็น พระบิดาได้รับเกียรติจริงๆเลยแล้วก็ผลิตคนที่มีความสามารถเพิ่มมารับใช้ร่วมกันมากขึ้นนะคะแล้วเห็นบอกว่าในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนิสัยก็มาจากส่วนนี้ส่วนหนึ่งด้วยที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
ทำให้เรา ได้สร้างสายสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นยังไงคะ
ใช่ค่ะ จากการที่เป็นคนที่เก็บตัวค่ะกลายเป็นคนที่พยายามเปิดใจคุยกับคนอื่นมากขึ้นค่ะแบบว่าพยายามสร้างความสัมพันธ์ค่ะ
โอเคก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้น้องรุ้งฝากข้อคิดคำหนุนใจ
ค่ะ
ให้กับพี่น้องที่รับชมณขณะนี้ค่ะ
ค่ะข้อคิดหนุนใจของหนูนะคะคือพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจในการเปลี่ยนแปลงค่ะจากคนไม่ดีกลายเป็นคนดีจากคนที่อธรรมกลายเป็นคนที่ชอบธรรมค่ะ ก็พระวจนะนี้นะ หนุนใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะมารับเชื่อมาลอง อธิษฐานกับพระเจ้าค่ะเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงคุณได้ค่ะพระเจ้าเปลี่ยนรุ้งพระเจ้าก็เปลี่ยนทุกคนได้เช่นกันค่ะ
อาเมนค่ะโอ้สวยเลยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็หนุนใจพี่น้องทุกคน ที่กำลังประกาศกับใครอยู่ก็ประกาศกับเขาต่อไปนะคะแล้วก็เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสักวันหนึ่งเขาจะรับเชื่อพระเจ้าแน่นอนแล้วภายในเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงภายนอกเขาก็ได้รับการจำเริญส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนอย่างครอบครัวของน้องรุ้งนะคะก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจและฟังคำเทศนาก็ขอให้เป็นพระพรซึ่งกันและกันนะคะและท่านใดอยากจะกล่าวคำพยานก็แจ้งมากับทีมงานผู้รับใช้เราได้เลยค่ะแล้วก็ช่วงเวลานี้ต้องขอขอบคุณน้องรุ้งด้วยนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะช่วงเวลาต่อไปมอบให้กับผู้เทศนาค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ